สวัสดีค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรจะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้นะคะอาจารย์ดูแบบไทยใต้คลิปมีให้เช็คค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นความรักในหัวข้อที่ว่า มหัศจรรย์แห่งรักครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ นะ โอเค อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะคะว่า ตัวคุณเองจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะในปีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ความสุขค่ะ ความสุขความสำเร็จนะคะ จากองค์พ่อพิฆเนศกำลังจะประทานพรให้กับคุณนะคะ เดี๋ยวขอดูคุณหน่อยซิคุณเป็นอย่างไรบ้าง ตัวคุณเองนะคะที่ต้องยอมรับว่า ส่วนใหญ่คุณจะทำแต่งานเนาะชาวธาตุดินปัญหาเรื่องงานค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ถามว่าคุณสำเร็จไหมคุณสำเร็จนะในปีนี้นะคะ และตัวคุณเองอ่ะมีภาวะเป็นผู้นำสูงนะคะ เรื่องความรักอาจารย์ว่าคุณเฉยๆอ่ะถ้าในใจลึกๆนะค่อนข้างจะเฉยไม่ได้โหยหาทวินหาอื่นใดชีวิตของคุณอยู่กับการแก้ปัญหา ความสำเร็จชัยชนะการเป็นผู้นำการมีความสุขกับได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักหรือสิ่งที่สร้างความเจริญความมั่นคงมั่งคั่งให้กับคุณตัวคุณเองอ่ะมันเหมือนจิตใจมันนิ่งอยู่ตัวไปแล้วว่า จะมี ต้องดีกว่าตอนโสด ถ้ามีต้องดีกว่าตอนไม่มีแต่ถ้ามีแล้วมีปัญหาไม่เอา คุณพร้อมจะตัดขาดและอย่างหนึ่งคุณเป็นคนที่ประเภทที่ว่า รักเดียวใจเดียวถ้าคบก็ต้องดูกันเป็นคนๆเป็นคนเดียวไม่มีการมาเผื่อเหลือเผื่อเลือกเผื่อขาดเผื่อเติมอะไรทั้งสิ้นคุณไม่เอา เพราะคุณต้องการคนที่มั่นคงกับคุณแล้วไปด้วยกันแล้วเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของคุณอย่างเช่นว่าคุณเป็นคนที่ทำงานก็ต้องเข้าใจในในวิถีชีวิตของการทำงานหรือเข้าใจในบุคลิกภาพอย่างเช่นว่าอ่ะไม่ได้พูดเยอะนะแต่รู้ว่ารักหมดใจอะไรเป็นต้นประมาณนั้นนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าปีนี้นะคะคนที่จะเข้ามาเป็นมหัศจรรย์แห่งรักของคุณคือใคร ราชินีไม้นะคะ เป็น The Empress The Emperor อยู่นี่ The Empress มานี่ เอ่อมีโอกาสเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมมิถุนตุลกุมคนที่เกิดวันอังคารได้ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนทีเนี้ยคนคนนี้อาจารย์ต้องบอกก่อนว่า มีมีคนที่ใช่อยู่ในนี้ ตัวคุณเองอาจจะมีความอึดอัดนิดหนึ่งตรงที่ว่าในปีนี้คนที่เข้าหาคุณอาจจะด้วยเพราะคุณน่ะมีความมั่งคั่งล่ำซำแล้วมีความ มีความมั่นคงในชีวิตมันมีคนที่ไม่ใช่ตัวจริงของคุณน่ะเข้ามาตัวจริงก็มีตัวจริงจะเป็นคนที่เพอร์เฟกต์เก่งฉลาด อาชีพอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของคุณหมอการแพทย์การผ่าตัดนะคะอุปกรณ์ที่เป็นโลหะต่างๆได้ งานบริการงานความคิดเป็นครูบาอาจารย์เป็นคนฉลาดเป็นคนมีญาณอย่างรู้เป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่ทำเกี่ยวข้องกับถ้าเป็นงานอิสระอย่างเช่นเสื้อผ้านำเข้าส่งออก เอ่อ product ที่มีความ luxury มีความพรีเมียมเป็นคนแต่งตัวดีนะคะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามเป็นนักแก้ปัญหาเป็นหมอผ่าตัดหรือเป็นคุณหมอ การแพทย์พยาบาลอะไรก็ได้ค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับมีดหมอ นะ ศัลยแพทย์ก็ได้นะคะ เอ่อ คุณหมอผ่าตัด emergency ต่างๆนะคะ เอ่อ โอ พี ดี ก็ได้ เอ่อ แล้วก็เกี่ยวข้องกับคนที่ทำงานในเรื่องของจินตนาการ อย่างเช่นงานอีเวนต์ งานออกแบบ งานความสวยงาม เสื้อผ้า เครื่องสำอาง ของแบรนด์เนมได้ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักโหราศาสตร์ ได้ เป็นคนที่ครบเครื่องในตัวเองได้ คนคนนี้ต้องบอกว่ามีความโดดเด่น คุณมองมาแต่ไกล คุณจะเห็นแสงอะไรบางอย่างจากคนคนนี้ แล้วจิตของคุณสื่อถึงกัน คนคนนี้ ตัวเขาเองเนี่ยผ่านความเจ็บปวดในเรื่องความรักมาแล้ว นะ เพราะฉะนั้นเขาเองเนี่ยจะค่อนข้างเยียวยาตัวเองมาดี ยืนหนึ่งในระดับหนึ่ง แล้วก็มีคนเข้าหาเยอะ แต่คนคนนี้ก็ยังไม่ได้เลือกใคร นะคะ เขาก็มองเห็นคุณ คุณก็มองเห็นเขา ทีเนี้ยมันจะเห็นกันจากทางไหน อาจารย์เห็นว่าทางสื่อโซเชียลค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็ในเรื่องของการทำงาน แล้วก็เกิดจากการไปอธิษฐานจิตบางอย่าง ทั้งคุณและเขาในสายพระแม่ อุมาเทวี พระแม่ลักษมี พระแม่องค์อื่นใด ตลอดจนบุรพกษัตริย์และมหาเทพ หลายๆองค์ ที่ไปไหว้มานะคะ คุณเองอาจจะรู้หรือไม่รู้แหละ แต่มันมีการไปไหว้มานะคะ ให้ตัดจบกับ คู่กรรมเก่า เพื่อให้ได้คู่แท้ใหม่ในชาตินี้เป็นการอธิษฐานในลักษณะนี้ ทีนี้เนี่ยในสิ่งเหล่านี้มีบททดสอบนะ คนคนนี้หมายตาหมายใจมาที่คุณ การเจอกันนะคะ อาจารย์ต้องบอกก่อนว่า อย่างเร็วๆ หรือ อย่างปกติประมาณเดือนมีนา มกรากุมภา ก็พอเป็นไปได้ มีนา โดดเด่น เมษาโดดเด่น สิงหาโดดเด่น ธันวาโดดเด่น ธันวาก็จะไกลไปไหมล่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองให้ที่เดือนมีนา นะคะ โดดเด่น แต่มันจะมีความกระอักกระอ่วนใจการเข้าหากันนิดนึง เพราะต่างคนต่างมองกันดี เขาก็มองคุณดี คุณก็มองเขาดี แล้วก็คิดแทนกันว่า น่าจะมีคู่แข่ง น่าจะมีคนมาชอบเยอะ น่าจะจีบยาก คิดเหมือนกันเลย แต่จริงๆไม่ใช่คุณทั้งคู่ ไม่ได้มีใครค่ะ มีแต่ตัวเองที่รักษาตัวเองให้รอดปลอดภัยมาจนถึงปีหกเจ็ดนี้นะคะ ผ่านอะไรมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นคุณทั้งคู่ ท้ายที่สุดมีโอกาสได้สมหวังกัน เดี๋ยวอาจารย์ขอดูการ take action ของคุณคนนี้ที่มีต่อคุณนะคะ อุ้ยเขาจะเข้ามาจีบคุณนะ แต่เขาอาจจะเข้ามาแบบ ช้าๆนะคะ แต่เขาจะแสดงความพิเศษกับคุณคนเดียว กับคนอื่นเขาไม่ได้เข้าหาอยู่แล้ว เขาทำ ถ้าเป็นอาชีพที่ต้องบริการหรือดูแลคนไข้ดูแลลูกค้า เขาก็ดูแลไปนะคะ ดูแลอย่างดีเลยแหละ แต่กับคุณน่ะ มันมีความพิเศษในเรื่องของความรัก เขาจีบคุณแน่ เขาเลือกคุณแล้ว เขาหมายมาแล้ว เขาล็อกมาแล้วนะคะ มันเป็นโชคชะตานำพามาเจอกัน คนคนนี้น่าจะชอบในเรื่องของการดูดวงหรือเขาดูเองก็ได้หรือเขาเป็นคนที่ อ่านใจคนประเมินสถานการณ์คาดเดาคาดคะเนได้เก่งวิเคราะห์เก่งมีเซนส์มีญาณมีองค์มีองค์พระแม่อยู่ในตัวเขาหรือตัวคุณเองก็อาจจะมีองค์ องค์มหาเทพองค์พ่อ อื่นใดอยู่ในตัวคุณได้นะคะ องค์พ่อพระศิวะองค์พ่อวิษณุก็ได้แต่วิษณุนี่จะเป็นเด็กช่างเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะองค์ไหนท่านก็เมตตาหมดสายยานไหนท่านก็ เอ็นดูลูกท่านปกป้องคุ้มครองอยู่แล้วขอให้เราเป็นคนดีทีเนี้ยคุณคนนี้บอกเลยว่า อาจารย์ว่าเขาชอบคุณมากกว่าคุณชอบเขาอะเขาชอบคุณมากอะอาจจะมีการไปดูดวงหรือมีการอธิษฐานจิตอย่างที่อาจารย์พูดมันถึงเวลาแล้วอาจารย์พูดเลยว่าการเข้าหาเนี่ยก็ไปโดดเด่นที่กุมภาและมีนาเหมือนกันไม่เกินครึ่งปีแรก ไม่เกินมิถุนามันจะอยู่ประมาณเนี้ยได้ได้ปะกันได้ชอบกันได้ อิ่มเอมใจกันส่วนที่เหลือครึ่งปีหลังแล้วแต่จะดำเนินการพัฒนากันเอาเองแต่เท่าที่เห็นเนี่ยอาจารย์ว่ากุมภาเนี่ยก็ คลืบคลานเข้ามาแล้วนะคะการ take action มาทางโทรจิตค่ะ มาเข้าฝันมาอธิษฐานจิตดลจิตดลใจให้คุณรู้สึกคิดถึงถวิลหาจากที่คุณเองนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวอยู่กับงานอยู่กับลูกน้องอยู่กับตัวเองอยู่กับน้องหมาน้องแมวอยู่กับธุรกิจการงานคุณจะเริ่มมีความรู้สึกว่า มีทรายอะไรบางอย่างมาดลจิตดลใจให้คุณเอ๊ะ เอ๊ะมันคืออะไรฝันแบบนี้คืออะไรรู้สึกแบบนี้คืออะไร มันคือความรักของคนคนนี้ที่ส่งมาให้คุณ การเข้าหามีในเรื่องของการใช้บริการการมาพบปะพูดคุยนะคะเป็นเหตุการณ์เรื่องการงานได้โซเชียลนิดหน่อยโซเชียลมันก็มีประกอบกันบ้างแต่สำคัญที่ตัวบุคคลนะคะมีโอกาสได้พบกันแล้วก็งานพามา สถานที่การทำงานพามาตัวเขาเดินทางมาหาคุณคนคนนี้จะเข้าหาคุณทั้งตัวเป็นๆและทางโทรจิตด้วยเดี๋ยวขอดูความในใจหน่อยนะคะ คนคนนี้เซนส์เขาดีนะได้เป็นลูกรักจักรวาลลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอธิษฐานเขาสื่อจิตได้เนี่ยจะวิ่งเข้าหาคุณโดยเร็วถ้าชาวธาตุดินเป็นสายมูสายทำบุญสร้างบุญสร้างบารมีอยู่แล้วมันจะแมทกันเร็วมากนะคะ เขาบอกว่าเขาว่าอยากเป็นคนสำคัญเป็นหนึ่งเดียวอยากพิชิตใจคุณนะคะเขาเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมเรื่องบุญเรื่องบารมีนะคะอยากมาเป็นครอบครัวมาเติมเต็มมาเป็นความรักนะคะหรือถ้าธุรกิจทำงานส่งเสริมช่วยเหลือกันได้ก็ยินดีคนคนนี้อยากมา support คุณทั้งใจทั้งธุรกิจอย่างเช่นมาทำงานร่วมกันหรือให้เป็นที่ปรึกษาให้นะคะหรืออะไรก็ตามมาช่วยคุณแก้ปัญหาหรือพาคุณไปทำบุญก็ได้หรือคุณสองคนก็ชวนกันไปทำบุญไปสร้าง ความดีอ่ะ มีนะคะอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะคะคุณทั้งคู่นี่เป็นคู่บุญคู่เติมเต็มนะคะคนคนนี้อยากจะบอกว่าเขาเขาอยากมีครอบครัวเป็นครอบครัวกับคุณนะคะเขาพร้อมที่จะรักคุณพร้อมที่จะรักครอบครัวของคุณพร้อมที่จะปรับจูนเขาเชื่อว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขา คนคนนี้จะ take action มากกว่าคุณ อืมนะเดี๋ยวเรามาดูความเอื้อเฟื้อความเออคนนี้อาจจะเป็นคนที่ เอ่ออายุน้อยกว่าเป็นรักต่างวัยน้อยกว่าไม่ว่าจะกี่ปีหนึ่งปีสองปีสิบปีอื่นใดแต่คนคนนั้นจะมีวุฒิภาวะที่สูง มีความเป็นผู้ใหญ่ปรับตัวเก่ง นะคะ รู้จักการวางตัวรู้จักการปรับจูนถึงแม้ว่าจะดิฟกันมากแค่ไหนก็ตามคนคนนี้จะปรับเข้าหาคุณนะคะ เออคนนี้ถือว่าแมทช์กับคุณคุณไม่เหนื่อยแล้วนะที่ผ่านมาคุณเหนื่อยกับไอ้พวกชั่วร้ายที่มันแบบหลอกลวงคุณอะเข้าใจปะหลอกลวงคุณลากคุณไปอยู่ในศีลข้อที่สามมาที่มันผิดๆอะนะเออให้คุณเหนื่อยล้าละอาใจอันนี้ไม่เหนื่อยเลยนะคะ เขาจะมาทำให้คุณมีความสุขขึ้นนะคะแต่คุณก็ต้องเปิดใจนะบางทีชาวเออชาวธาตุดินเปิดใจแล้วก็เปิดปากพูดด้วยนะพูดบ้างพูดบ้างให้เหมาะสมนะพูดในสิ่งดีๆที่เรารู้สึกคนฝั่งนี้เขาจะได้มีกำลังใจหน่อยนะอ่ะมหัศจรรย์ของคุณก็คือว่าคุณจะเจอคนที่ดีที่ใช่มาเติมเต็มในเวลาที่เหมาะสมทีนี้ขอดูความเกื้อกูล คนคนนี้เป็นคนที่จะให้กำลังใจคุณพูดคุยกับคุณในยามที่คุณเจ็บปวดรวดร้าวหรือไม่สบายใจเขาจะเป็นคนที่น่ารักและซื่อสัตย์กับคุณเสมอ นะคะแล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ อยู่ด้วยกันแล้วเคารพกันให้เกียรติกันรักในศักดิ์ศรีหวงแหนในศักดิ์ศรีความดีจะไม่ทำให้เสื่อมถอยด่างพร้อยยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณทำงานอะไรเป็นราชการหรือเป็นงานประจำอื่นใดก็ตามคนคนนี้จะไม่ทำอะไรให้ให้มีคนมาติฉินนินทาได้ว่า คนนี้ทำให้คุณต้องอับอายอ่ะเขาจะไม่ทำให้คุณอับอายนะคะ แล้วก็คนคนนี้จะมาจุดไฟรักให้กับคุณมาสร้าง passion ให้กับคุณ จากที่คุณเฉยๆไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วพอแล้วไม่คนนี้จะทำให้คุณมีความรู้สึก มีความสุขขึ้นมี energy ของความรักมีกำลังใจในการทำงานเดิมคุณก็ทำงานดีแหละคุณก็เป็นคนมีความรับผิดชอบถูกไหมเพราะคุณรักในการทำงานแต่พอมีคนนี้ปุ๊บคุณรู้สึกว่าทำงานแล้วมีความสุขขึ้นเอ๊ะมันมีอะไรสิ่งใหม่ๆเข้ามาเอ๊ะอยากคุยกันอยากเล่าสู่กันฟังนึกถึงกันเป็นคนแรกเสมอ คุณจะนึกถึงกันเป็นคนคนแรกในจิตใจเสมอแต่สิ่งหนึ่งอย่างที่อาจารย์พูดนะปัญหาในเรื่องเก่าๆคุณต้องวางมันลงนะ อดีตคืออดีตนะคะมันมันไม่มีประโยชน์อะไรโอเคประโยชน์ของมันคือการเป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้ให้เราเข้มแข็งเหลือการที่เรารู้ว่าอะไรทุกข์และอะไรคือสุขถูกไหมคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อควรระวังในสิ่งแวดล้อมภาวะผู้คนบุคคลที่สามอื่นใด อาจารย์ว่าบุคคลที่สามไม่มี คู่แข่งไม่มีมีแต่ว่าคุณทั้งคู่จะต้องแสดงออกต่อกันอย่างเท่าเทียมอย่างเคารพให้เกียรติเพราะคุณเป็นคู่ที่ส่งเสริมเป็นคู่มิตรคู่บุญคู่บารมีคู่สร้างคู่สมนะคะเป็นคู่ที่ถูกต้องมีโอกาสได้จดทะเบียนมั่นหมายแต่งงานอยู่แล้วชัดเจนเลยมาปุ๊บชัดเจนเลยมาปุ๊บคุยเลยมาปุ๊บบอกความจริงเลยไม่มีการแอบซ่อนแอบคุยเผื่อรักเผื่อเลือกเผื่อ เผื่ออื่นใดเผื่อผิดพลาดไม่มีทุกอย่างหยุดอยู่ที่กันและกันมั่นคง เขาจะเป็นคนแสดงให้คุณเห็นไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นข้อควรระวังคืออย่าละทิ้งโอกาส อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปเปล่าๆ จง สังเกต ใช้ใจมองนะคะ จงเป็นผู้ตื่นรู้ เอาอย่างนี้แล้วกัน เป็นผู้ตื่นรู้ อย่า อย่านั่งหลับเหมือนคุณพี่คนนี้เนี่ยราชาดาบ นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ คุณเป็นคนมีฟอร์มมีอีโก้อะแต่แต่อาจารย์อยากจะบอกคุณนิดนึงว่า โอเค คุณอาจจะมีพร้อมทุกอย่างอยู่คนเดียวก็ได้ ไม่มีใครก็ได้อะสมมติเป็น single mom single dad อยู่กับลูกอยู่กับน้องหมาน้องแมวอยู่ได้อยู่กับงานอยู่กับลูกน้อง อยู่กับบริวารอยู่ได้ไหมมนุษย์ทุกคนเอาความจริงมันอยู่ได้หมดแหละ แต่ว่าท้ายที่สุดคู่ของคุณมาแล้ว ก็อยู่ด้วยกัน จะเป็นไรไปเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูใน part ของคุณส่วนของคุณนะคะว่า ควรจะทำเยี่ยงไร เออเดี๋ยวอาจารย์ดูให้อีกนิดนึงว่าสิ่งที่เขาอยากจะทำให้คุณมากกว่านี้ มันมีอะไรมากกว่านี้อีกไหมนะคะเดี๋ยวอาจารย์ดูเพิ่มให้นิดนึงจริงๆเขาก็ให้ทุกอย่างกับคุณแล้วนะ ทุกอย่างมันโดนกำหนดเป็นโชคชะตาพรหมลิขิตเนาะ คนคนนี้จะมาทำให้คุณตื่นรู้เพิ่มจากที่คุณฉลาดหรือดีแล้วคนคนนี้จะมาอกเอาใจชวนคุณไปสร้างบุญสร้างบารมีค่ะ คนคนนี้เป็นมหัศจรรย์จริงๆนะคุณน่ะไม่คาดคิดหรอกว่าคุณจะเจอสายบุญสายมูหรือว่าสายที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคิดยึดมั่นในหลักศีลธรรมเท่ากับคุณน่ะ คุณได้เจอคนเนี้ย คนเนี้ยเป็นทุกอย่างในเรื่องของความถูกต้องในเรื่องของความเป็นธรรมในเรื่องของบุญ ของบารมีของความดีจริงๆใจดีอ่อนโยนฉลาด มีทั้งเป็นสายบุญอยู่ในตัวเดียวกันมีทั้งเป็นคนฉลาดรอบด้านฉลาดเป็นกรดแต่เขาฉลาดในสิ่งที่ดี ทำในสิ่งที่ดี นะคะ เนี่ยค่ะเขาอาจจะมีการดีเบตหรืองัดกับคุณบ้างในเรื่องคำพูดเล็กๆน้อยๆถ้าเขารู้สึกว่า แต่เขาจะมาในในในด้านของความดีอ่ะนึกออกไหมอย่างเช่นบางทีคุณแบบ ไม่หือไม่อืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพยายามพูดให้คุณได้เห็นข้อดีในการที่คุณจะต้องแบบแสดงออกกระตุ้นคุณน่ะ นะคะอันนี้คือดีมากสิ่งที่เขามามาปลุกพลังชีวิตคุณมาให้คุณตื่นรู้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกว่าเดิมจากเดิมก็ตื่นอยู่แล้วก็ตื่นขึ้นไปอีกนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าคุณควรทำยังไงกับ กับเหตุการณ์นี้ปีนี้เรื่องนี้มหัศจรรย์นี้ คุณก็ต้อง take action นะคะเออคุณก็เป็นอ่าราชาไม้เป็น King of Wands นะคะมันจะนั่งอยู่บนบัลลังก์มันมาทุกอันแล้วเนี่ยเหลือเนี่ยนะคะ คุณต้องมีไฟในชีวิตมีไฟในใจนะคะทำแต่งานเยอะมากเนี่ยนะคะมัดรวมงานเห็นไหมคะ The Lover เนื้อคู่มาเขามาให้รักเขามารักเราเราก็รักสิคะใครมาดีเราก็ดีตอบใครมารักเราก็รักตอบแต่เลือกให้ถูกคนนะ เนี่ยเอาไปปรึกษาหมอดูไปนะไปปรึกษาผู้รู้คนเก่งที่มีญาณอย่างรู้มีจิตสัมผัสมีองค์ความรู้มี สื่อนะคะเออระดับคุณน่ะ ดูคนธรรมดาดูให้ไม่ได้อะต้องให้คนที่มีเซนส์สัมผัสที่มีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบดูให้คุณแล้วเนี่ยเห็นไหมคุณจะสมหวังความรักเนี่ยอยู่บนหอคอยเนี่ย เขาคงจะมาขอความรักจากคุณไม่ว่าจะเป็นเพศไหนหรือตัวคุณเองจะไม่เหนื่อยกับความรักเพราะฉะนั้นเขามาให้รักก็รักค่ะ อืมแค่นั้นเองไม่ยากชีวิตแค่นี้ มีงานให้ทำก็ทำมีเงินให้ใช้ก็ใช้มีคนมาให้รักหรือเขามารักเราก็รักตอบแค่นี้เอง มันถึงเวลาแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวดูดูบทสรุปนะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะคุณเป็นคนโสดเนี่ยรักน้องหมาน้องแมวเลี้ยงนกเลี้ยงหมาเลี้ยงกระรอกเลี้ยงน้องแมวไปแต่คุณเองอ่ะมันเหมือนมี มีกรอบในใจ กรอบคือปัญหาคุณไม่ชอบปัญหาไอ้เรื่องรักซ้อนถูกไหมคุณไม่ชอบไอ้การที่จะมานั่งแบบตามส่องตามเช็คว่ามันไปมีใครอะไรอย่างเงี้ยคุณอ่ะไม่ชอบเพราะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ชอบไม่ต้องเรียกหาทำตัวเองให้มีความสุขเป็นอิสระเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะและเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเติมเต็มแต่คุณต้องไม่ ไม่อยู่ในคุกของความคิดอ่ะไม่ขังตัวเองอ่ะนะคะปล่อยตัวเองปล่อยโฟออกไอ้มีมาดมีฟอร์มเนี่ยการรักในเกียรติศักดิ์ศรีในศีลธรรมจริยธรรมมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเราต้องรักษาไว้ให้แน่นหนาแต่บางอย่างอ่ะการมีแบบ ฟอร์มมากเกินไปรักก็ไม่บอกคิดถึงก็ไม่พูดชอบก็ไม่แสดงออกบางอย่างมันต้องแสดงออกมากเราเป็นมนุษย์ นะ เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอาชนะบางอย่างในใจมันมีจุดเปลี่ยนมันมีโอกาสอยู่ในนี้บางทีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในอุปนิสัยบางอย่างที่เราปรับจูนบ้างเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวตนหรอกนะคะไม่มีใครมาทำลายตัวตนของเราได้แต่เราปรับแล้วมันดีขึ้น เฉดมันยกระดับขึ้นสว่างขึ้น bright ขึ้นมันก็ดีกับตัวคุณก็จะเป็นคนที่ perfect สมบูรณ์ในแบบฉบับในเวอร์ชันของคุณมากขึ้น engagement เนี่ยมีโอกาสได้มั่นหมายแต่งงานครองรักกันชัดเจนนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะอาจารย์ต้องบอกก่อนว่า ตัวคุณอะเหมือนแยกไปอยู่คนเดียวเนาะโสดไม่ single mom single dad อยู่ไปพอมัน พอมันได้จังหวะเนาะคนที่เป็นคนสำคัญของกันและกันรักเดียวใจเดียวก็มาขอให้คุณเชื่อคุณศรัทธานะคุณไม่ไหว้องค์ไหนอธิษฐานอะไรไว้รับผิดชอบนะคะ ประทานให้แล้วอะนะคะไม่ว่าจะเดือนไหนอย่าไปซีเรียสโอ้อาจารย์นานจังเดือนนั้นเดือนนี้ เดือนไหนก็เอาเหอะขอให้มันได้ก่อนไหม เอออันในเออเขาบางทีการที่เขาไม่มาสักทีเราก็จะได้เตรียมตัวเองให้พร้อมเหมือนกันเนาะ เออเนาะทุกอย่างอะนะคะคุณทำมันดีกับตัวคุณทั้งสิ้นทั้งปวงนะคะสังเกตดูบ้างเนื้อคู่กำลังมานะคะเดี๋ยวเบื้องบนท่านจะขุ่นเคืองใจนะทุกสิ่งทุกอย่างกำลังก่อกำเนิดเกิดเป็นสิ่งที่ดีขึ้นในกับหัวใจชีวิตคุณจริงๆคุณพร้อมแหละไม่ใช่คุณไม่พร้อมหรอกคุณมีความพร้อมมาตั้งนานแล้วคนที่ยึดมั่นในศีลธรรมความดีทำแต่ความดีเมตตาคนน่ะ นั่นแหละคือคนที่พร้อม พร้อมที่จะเจอคนดีๆนะคะเนี่ยมันถึงเวลา perfect timing เวลาที่เหมาะสมดีงามคู่ควรที่คุณจะสมหวังในความรักและคนคนนี้จะมามอบความรักหรือมาแบ่งปันความรักให้แก่กันและกันเพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณเจอในปีหกเจ็ดคือความสุขแต่ปัญหาอื่นก็แก้ไปนะไอ้เรื่องลูกน้องบริวารลูกค้าอะไรของคุณนะแก้ไปนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นอยากให้คุณน่ะ เชื่อในมหาปัญญาความตื่นรู้ จิตอธิษฐาน manifest อะไรก็ตามหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลจิตดลใจหรือคุณดลจิตดลใจตัวเอง อย่าไขว้เขวนะคะ นะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความบังเอิญแมตช์นี้โดนจัดสรรมาเรียบร้อยแล้วจากเบื้องบนนะคะเพราะฉะนั้นถ้ากับคนบางคนที่ไม่ดีเนาะคนเก่าๆเด็กน้อยสาวน้อยหนุ่มน้อยอะไรของคุณที่มันเวียนมาเวียนไปมันมาเช็คเรตติ้งเดี๋ยวมันก็จะอย่างนั้นอย่างเงี้ย สิ่งที่อาจารย์ทำมองนะให้อภัยให้อโหสิกรรมแล้วปลดล็อกแล้วแล้วตัดจบกันในชาตินี้ก็คือหมายความว่าเออฉันให้อภัยแต่ฉันไม่ให้เธอเข้ามาในชีวิตคุณอาจจะต้องทำแบบนี้ไม่งั้นเขาคนเหล่านี้จะมากวนใจคุณอยู่เรื่อยๆคุณสังเกตดูสิ มาทางโทรจิตก็มานะคุณจะได้ไปปรึกษาผู้รู้เพราะฉะนั้นก็หาคู่ผู้รู้หมอดู โค้ชอาจารย์นักอะไรก็ตามโหราศาสตร์ที่คู่บุญคู่บารมีของคุณนะทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยบุญนะคะถึงจะเกื้อกูลเป็นแสงสว่างนำพาได้การดูดวงไม่ได้ให้งมงายอาจารย์เป็นผู้ที่ดูดวงแต่อาจารย์ก็โค้ชไปด้วยเราใช้ทั้งวิทยาศาสตร์และโหราศาสตร์หรือการเป็นจิตสัมผัสหรืออะไรก็ตามควบคู่กันไปนะคะเราอย่าไป อย่าไปงมงายนะคะแต่มีความศรัทธามีความเชื่อแล้วใช้ให้เกิดประโยชน์สิ่งใดก็ตามที่เรา เอาไปแมทใช้ด้วยมหาปัญญาทุกอย่างย่อมสำเร็จแล้วเกิดจริงได้เราจะไม่แบบว่าหลับหูหลับตาทำทุกอย่างมีเหตุมีผลมีที่มาที่ไปนะคะในความเชื่อในความศรัทธานั้นโอเคนะคะอาจารย์เอาใจช่วยนะชาวธาตุดินคุณมีโอกาสสมหวังเจอคู่ในปีหกเจ็ดนี้ตามเดือนเวลาโดยประมาณโดยแนวโน้มแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่พฤติกรรมของคุณ นะคะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยมันใช่หรือเปล่าคุณก็เอาตัวเองแยกออกมามาปรึกษากับตัวเองปรึกษากับผู้รู้ไปอธิษฐานจิตไปถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนว่า อันนี้ใช่ไหมอันไหนใช่กว่ากันแต่อาจารย์เชื่อว่าใช่ในนี้มีใช่หนึ่งคนมันต้องแค่หนึ่งคนค่ะมันมากกว่านั้นมันไม่ใช่ละนะโอเคค่ะงั้นอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุดินนะคะหากฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไรส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาขอบคุณหลายๆท่านใจดีกับอาจารย์เนาะ บริจาคผ่านปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ข้างล่างทุกมูลค่าของทุกท่านมีคุณค่าต่อใจอาจารย์เป็นพลังจิตพลังใจให้อาจารย์ได้ทำคลิปที่มีพลังงานด้านดีให้ทุกท่านได้ชมได้ดึงดูดนะคะอย่าคิดว่าวันนี้ยังไม่มียังไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าไม่มี ทุกอย่างตามคิวค่ะแต้มบุญรอเวลาเนาะแล้วก็ ในส่วนตรงนี้อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้อวยพรแล้วกันเนาะให้ทุกท่านสมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววันนะคะ ก็หากแม้นปรารถนาประกอบกิจการอันดีอันชอบอันใดก็ขอบังเกิดความสุขสำเร็จ โดยฉับพลันทันทีตั้งแต่วินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ